คลิปนี้เราจะมาพูดถึงนโยบายเศรษฐกิจของแต่ละพรรคกันนะครับ แล้ววันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือก้าวไกล ส่วนใครอยากจะดูของพรรคอื่นๆเนี่ยก็สามารถไปดูใน playlist ของช่องเราได้นะครับ มีพูดกันถึงทุกพรรคเลย ที่พรรคหลักๆนะ
ครับ อ่าครับเพราะนโยบายเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับการวางแผนการเงินและการลงทุน ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ซึ่งเป็นเป้าหมายของช่องเรา Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณ วันนี้นำพวกเรามาเจาะนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับ
ครับ
ถ้าเข้ามาก็จะทำอะไร เรื่องแรกพี่นิกที่เขาทำคือบำนาญ สามพัน บาทบำนาญเป็น สามพัน บาทต่อเดือนครับคล้ายๆกับหลายพรรคเราดูว่า สามพัน บาทต่อเดือนถ้าเขาทำลงไปนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่จะกระทบต่อประเทศในด้านไหนในอนาคตหรือไม่ เราโอเคไหมอ่านะครับถ้าโอเคนี่คือนโยบายแรกของเขานะนะครับไม่ใช่นโยบายแรกคือเรื่องแรกที่เราพูดถึงนะครับนโยบายต่อมาของพรรคก้าวไกลคือปรับปรุงกฎหมายแข่งขันทางการค้านะครับ
ครับ อือฮึ โอ้โห อันนี้ดีเทลเยอะเลย อาจจะปรับปรุงจริงๆอ่ะ
อ่านี่ไม่รู้ว่า เขาจะปรับปรุงอะไรบ้างไม่แน่ใจว่าปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้แข่งขันทางการค้าได้มากขึ้นก็จะไปปรับอะไรส่วนไหนคือการปรับกฎหมายมันก็ต้องไปเกี่ยวโยงกับประเทศอื่นด้วย
ใช่ครับ
พอปรับแล้วบางทีปรับให้เราแข่งขันได้แต่กลายเป็นประเทศอื่นก็จะมองว่าเฮ้ยแล้วแล้วมันเป็นการเหมือนกับมันขัดต่อการค้าเสรีไหมไปดูอีกทีเพราะนโยบายต้องไปดูละเอียดอีกทีครับนี่ของ
ใช่ครับต้องไปดู เออต้องไปดูแบบพวกดับเบิลยู
ปรับปรุง
ที โอ อะครับ ด้วยเหมือนกัน
อ่ามันจะเกี่ยวข้องเรื่องพวกนั้นด้วยครับนะครับ
ครับ
เพิ่มจำนวนใบอนุญาตธนาคารเสมือนจริงอย่างยุคดิจิทัลคือ Virtual Bank อ่ะอย่างน้อยสามเท่าเพิ่มอย่างน้อยสามเท่านะครับ
อ่า โอ้โห
สามเท่าของปัจจุบันเหรอเอ๊ะปัจจุบันมีใบอนุญาตกี่ใบไม่แน่ใจนะ Virtual Bank
มี รู้สึกจะมีอยู่ไม่กี่ใบนะครับ
เออครับ
<laughs> อ่า
แล้ว เพื่อนๆมองว่าการเพิ่ม Virtual Bank เป็นประโยชน์ไหมเออบางคนก็จะมองว่าเออ Virtual Bank Virtual Bank มานี่มันมันแล้วสาขาที่เคยต้องเคยตั้งเคยเช่าตามห้องตามห้างไม่ตั้งแล้วไง
ใช่ครับ
ก็ไปอยู่ในโลกดิจิตอลกันหมดอ่างั้นพนักงานแบงค์ทั้งหลายก็ก็ไปหางานอื่นกันก่อน <laughs> ตอนนี้นะ
<laughs>
อันนี้คือ Virtual Bank ซึ่งแน่นอนกระแสนี้มา
ครับ
ถูกไหมกระแสนี้มาอยู่แล้วล่ะนี่เป็นนโยบายว่าจะเพิ่มไม่ได้สามเท่าแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไหมเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมไหมเพื่อนๆมองไงเรื่องนี้ครับ
อ่ะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับ ว่าคิดยังไง
อ่านะครับอ่าปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกปีเริ่มทันทีนะครับวันละสี่ร้อยห้าสิบบาทปีนี้เลยถ้าเขาเข้ามานะครับ
อืม
แล้วก็ปรับขึ้นทุกปีส่วนปรับเท่าไหร่ไม่ได้บอกไว้
อ่ะ โอ้โหก็
นะครับไม่ได้บอกไว้ใน
กระทบกับ
นโยบายที่ถูกมา
มันกระทบกับภาคแรงงานนะครับ เต็มๆเลย
เออกระทบไหมแล้วแล้วจะส่งผลอะไรบ้างนะครับถ้าเขาทำ
เอา เอาเงี้ยธุรกิจรับเหมาอะครับ เต็มๆที่ต้องใช้แรงงานอะ
อืมอ่าครับ อ่าในฝั่งของพวกเราล่ะครับคิดยังไงมันก็คือมันมีคนทุกนโยบายมีได้มีเสียไงพี่นิ้งก็คือ
เออ
ไอ้ฝั่งที่ได้เอาไหมไอ้ฝั่งที่เจ้าของการรับกันไหวไหมบางครั้งมันดูเหมือนกระทบแต่บางทีระยะยาวส่งผลอะไร
ใช่ครับ อ่า ก็
ไปดูอีกทีครับ
อ่ะมันก็อาจจะไปโดนภาคอสังหาด้วยนะครับ ราคาอสังหากระทบแน่ๆ
เออ
ถ้าเกิดว่า อ่า แรงงานขั้นต่ำขึ้นนะ
เออนี่นโยบายของเขานะของพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อนๆคิดยังไงชอบไหมนโยบายนี้ลดค่าไฟให้ประชาชนอย่างน้อยเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยอ่าเอาไหมดีไหมเออดีนะเออ
ครับ อืม เออ ดีนะ
ลดได้ไหมลดได้โอเคเห็นไหม
ดูดี อ่า พวกเราก็เป็นผู้ประสบภัย
ต้องไปดู
เอ่อ จากภัยค่าไฟแพงเหมือนกัน
เออแน่นอนพวกเราทำงานแบบนี้ใช่ไหม
เออ
เปิดกันทีกว่าจะทำคลิปกันเสร็จกินไฟไปเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ครับ
เปิดไฟเวลาทำคลิปแต่มันต้องนั่งในห้องแอร์พี่นี่ ต้องห้องปิดใช่ไหม
<chuckles> ไฟกี่กี่ดวง <chuckles>
ไอ้ยุ่งอากาศที่ทำคลิปไปนั่งข้างนอกไปได้ไง
เออ
หรือนั่งข้างนอกเดี๋ยวคนคนจะเข้าใจว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักออกกำลังกาย
<chuckles> นั่งเหงื่อแตก <chuckles>
<laughs> ทำคลิปเหงื่อตกไป <laughs> อ่านี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกลคือลดค่าไฟให้ประชาชนอย่างน้อยเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับ
อา ลดค่าครองชีพได้
เออ ต่อมานี่เมื่อกี้เรื่องแรงงานนะใช่ไหมอ่ามามาฝั่งผู้ประกอบการ
อา
เอส เอ็ม อี ได้ทุนตั้งตัว สองแสน รายต่อปีครับ
เอาทุนมาจากไหนอะ
เอสเอ็ม อี อ่าไม่รู้เอาจากไหนเพื่อนเพื่อนก็ไปคิดดูว่าเฮ้ยเขาจะหามาจากไหนว่า เอส เอ็ม อี ประเทศไทยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
เออ
มีเรื่องหวยใบเสร็จซื้อสินค้าจาก เอส เอ็ม อี ลุ้นได้เงินล้านอีกต่างหาก
โอ้ยะ
อ๋อนะคิดว่าแยกแบบนี้ เอส เอ็ม อี ก็จะมีกฎหมายว่ายอดขายรายได้ไม่เกินเท่าไหร่ต่อปีถึงจะเรียกว่า เอสเอ็ม
อืม
อี ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมี เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณสัก สี่แสน กว่ารายทีนี้
คือไทยอยู่ได้ด้วย เอส เอ็ม อี ครับ
เอออยู่ว่า สี่แสน กว่ารายเงี้ยแต่ สี่แสน กว่ารายก็ถ้าให้ เอส เอ็ม อี ไปทุนตั้งตัว สองแสน รายผมไม่รู้หมายถึงว่า เอส เอ็ม อี เก่าไหมที่อยู่แล้วอ่ะ
อืม หรือว่าจะเป็นแบบพวก
เฉพาะผู้ประกอบการรายใหม่ที่เข้ามาเออหรือถ้าเฉพาะผู้ประกอบการที่ตั้งใหม่เข้ามาให้
ตั้งใหม่
สองแสน อ้าวแล้วคนเก่าบอกเฮ้ยกูเสียภาษีมารายปีอ่ะเขาจะให้ทุกรายไหมถ้าให้ทุกรายเฉพาะรายเก่ามีอยู่ สี่แสน กว่ารายตอนนี้
เออ เงิน เงินพอให้ไหม
อ่ะสี่แสนกว่ารายเพื่อเพื่อไปคูณ สองแสน นะครับเอา สี่แสน คูณ สองแสน ใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วคิดว่ามันมันเอ่อไหวกันไหมแล้วก็มันจะส่งผลเอ่อต่อเศรษฐกิจเป็นยังไงคือไอ้ด้านเสียมันต้องเสียอะไรจ่ายเงินออกไปจะคุ้มไม่คุ้มอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแอนต้องไปวิเคราะห์กัน
เออ เออ มันมันมี
อืม
มัน มันมีหวยใบเสร็จมาแก้ แก้เกมนิดนึงอาจารย์
อืมครับ
อ่ะ ก็ลองมาลุ้นกันนะครับ ว่า จะได้ไหมมันครับ
ก็คือไอ้หวยใบเสร็จส่งผลให้คนซื้อจาก เอส เอ็ม อี มากขึ้นเช่น
ใช่
เช่นเดิมทีเราจะซื้อเอ่อสินค้าจากพวกบริษัทที่ที่เป็นในเครือของยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมที่เกิน เอส เอ็ม อี ต่อไปพอซื้อนั่งคิดต้องไปถามว่ามึง เอส เอ็ม อี ป่าววะ
เออ เดินเข้าห้าง
เออเอส เอ็ม อี กูซื้อ
เดินเข้าห้างซื้อ เอ้ย ใบเสร็จเอามาใช้ไม่ได้นะเว้ย
เออเออไม่ได้ต้องไปซื้อของของเอส
<laughs> เออ
เอ็ม อี นะไปลุ้นล้านลุ้นล้านใช่ไหม
เออจะซื้อของเจ้าไหนต้องถามก่อน เอ้ย หวยนี้ลุ้น เอ้ย ใบ ใบเสร็จนี้ลุ้นได้เปล่า ลุ้นไม่ได้กูไม่ซื้อ
เออนะ แล้วก็มีส่งเสริมและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกับการท่องเที่ยวสีเขียวนะครับ
<laughs> อ่า
อ่านะครับก็ตัวนี้เราถามว่าประเทศไทยเรามีทรัพยากรพร้อมเนี่ยวางนโยบายเรื่องเศรษฐกิจตรงนี้พวกพวกเราคิดยังไงเชิงเที่ยวไอ้ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพท่องเที่ยวสีเขียวนะครับ
ใช่ครับ คือการแพทย์ของเราก็พร้อม ทุกวันนี้ต่างชาติก็บินมารักษาเราคนผู้เฒ่าผู้แก่เมืองนอกก็แบบเอออยากจะมาเที่ยวไทยกันเยอะแยะก็โอเคพอไปได้
อืมนะครับ
ครับ
ล็อกผู้ประกอบการรายย่อยด้านการท่องเที่ยวอ่าปลดล็อกยังไงไปดูกันอีกทีไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนกระทรวงวัฒนธรรมนะครับให้เป็นกระทรวงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสร้างสรรค์
ปลดปลดยังไงอ่า ครับ อือฮึ
อ่านะครับแปลว่าอะไรมีนัยยะอะไรไหมในเรื่องนี้แค่เปลี่ยนจากวัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมสร้างสรรค์คืออะไรนะครับ
อ่า โอ้โห นิยามกว้างมาก
อ่า ครับกว้างครับ
ครับ
คุ้มครองเสรีภาพทางศิลปะตัวนี้ตัวนี้สำคัญพี่นี้อาจจะอาจจะถึงขั้นอ่าทุกนโยบายไม่เอาแต่เอาข้อนี้เลยนะ
อ่า โอ้ย อันนี้ อันนี้พูดได้
คุ้มครองเสรีภาพทางศิลปะยกเลิกการเซ็นเซอร์กองทุนภาพยนตร์สนับสนุนผู้ผลิตหนังหน้าใหม่
ก็ โอ้ย อันนี้ผมพูดได้เต็มๆเลยอาจารย์ ผมปอตรีผมจบภาพยนตร์มา
เออครับ
อ่า รู้อยู่ข้างระบบข้างในเป็นยังไง
ก็จะมาปลดล็อกเรื่องคุ้มครองเรื่องพวกนี้จะทำไมยกเลิกการเซ็นเซอร์ไปเลย
เออครับ
ทำแล้วก็ทำไปแต่ว่าเราคิดยังไง
คือมัน มันซ้อนกันอาจารย์ เรามีเราคือเรามีระบบเรตติ้งขึ้นมา
อืม อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์ แบบทุกวันเนี้ย
เออ
แต่คราวเนี้ยคือพอพอจัดคือพอทำเรื่องระบบเรตติ้งขึ้นมา มันก็ยังเซ็นเซอร์อยู่นะฮะคนในวงการภาพยนตร์เขาก็บ่นกันมานานแล้วเรื่องเนี้ย
อ่าวงการภาพยนตร์มองแบบนั้นอยู่ใช่ไหมอืมแต่ว่ามองในฝั่งสังคมมองไงเรื่องถ้าไม่เซ็นเซอร์มองไงเออ
ใช่ครับ อ่า
ผู้บริโภคมองไงเพราะมันไปเกี่ยวนโยบายข้อต่อมาที่อาจจะพี่นิกอาจจะถึงขนาดแบบไม่ลังเลที่จะเลือกเลยแหละ
เออ <laughs> ผมว่าไม่ใช่แค่ผมอาจารย์
ก็คือคุ้มครองให้บริการทางเพศถูกกฎหมาย
อ่าปลดล็อก
ปลดล็อกเซ็กทอยและหนังผู้ใหญ่เออนะให้ให้ต่อไปเนี้ยคือค่ายหนังทำเหมือนคล้ายๆญี่ปุ่น
sex toy หนังผู้ใหญ่ อ่า
เอาเลยดารงดาราลูกสงลูกสาวหลานสาวเราทั้งหลายสมัครมาเป็นดาราหนังเอวงเอวีกันได้เปิดเผยกันได้เลยเป็นอาชีพถูกกฎหมายไปเลย
โอ้ย ทุกวันนี้ก็สาวๆก็มันก็ทำ account ล็อก OnlyFans อะไรกันอยู่แล้ว
เออนั่นก็พวกเราคิดยังไงครับนี่
นะ ครับ ใครจะไปสนับสนุน
เออว่าว่าถ้าให้ทำมาขนาดนั้นโอเคไหมแล้วก็เออนะครับสุดท้ายก็ตามด้วยอีกหนึ่งดอกก็คือคาสิโนถูกกฎหมายด้วยคาสิโนออนไลน์ให้ถูกกฎหมายไปเลย
อ่าใคร อ่าฮะ
รัฐกำกับดูแลเอาละ
ก็ ก็เหมือนดึง มันก็แค่ดึงจากใต้ดินขึ้นมาบนดินแค่นี้
อ่านะครับก็คือเรื่องที่ผิดที่คุมไม่ได้งั้นให้มันถูกกฎหมายไปเลย
ก็ทำเหมือนอังกฤษไงอาจารย์
เออนะ
อ่าบ่อน อ่า บ่อนพนันถูกกฎหมาย เวลาเราดูบอลน่ะจะมีเลย บ่อนพนันถูกกฎหมายให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เรทมาเลย
ใช่นะครับก็คิดยังไงเรื่องนี้ว่าจะนำไปสู่มิติด้านไหนนี่มิติด้านเศรษฐกิจคือจะดึงเงินในด้านเศรษฐกิจโอเคมันมันมันดึงเงินเข้ารัฐแต่จะส่งผลกระทบมิติอื่นๆไหมเพื่อนๆคิดยังไงครับกับนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลคิดยังไงแชร์กันมาได้ในคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อ่า อืม ครับ สวัสดีครับ